แล้วก็เดินกันเข้ามา
เป็นช่วงเวลาที่ต้องจับมือกันมากกว่าครั้งไหนๆนะคะ ทั้งอาจารย์ไข่มาลีฮวนน่าค่ะ ที่มาในนามของประธานสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงอาชีพแห่งประเทศไทยฝอยทองเชิญยิ้มตัวแทนสมาคมศิลปินตลกประเทศไทย เพื่อยื่นหนังสือและหารือนอกรอบนะคะ กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นั่นก็คือกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ในประเด็นการก่อตั้งสภาศิลปินและวัฒนธรรมแห่งชาติ โดยมีนายประสบเรียงเงินรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ร่วมเข้าหารือนะคะสาระสำคัญคือการจัดทำแผนแม่บทระดับชาติว่าด้วยศิลปะและวัฒนธรรม โดยมีกองทุนสนับสนุนอย่างเพียงพอและมีประสิทธิภาพค่ะ เชื่อว่าจะมีส่วนช่วยคนบันเทิงและคนในแวดวงศิลปะวัฒนธรรมทุกส่วนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า รวมถึงนะคะทำให้งานศิลปะวัฒนธรรมเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระยะยาวด้วยค่ะ
โชคดีครับ ที่แนวคิดของพวกเราที่มาจากหลากหลายสมาคม แล้วก็มารวมกันเป็นสมาพันธ์ นะครับ มีความคิดตรงกันกับทางรัฐบาล ก็คือเห็นเห็นวัฒนธรรมเป็นความมั่นคง นะครับของชาติ ซึ่งซึ่งยิ่งเกิดวิกฤตของโควิด สิบเก้า อย่างนี้ขึ้นมา ก็ยิ่งเห็นภาพใหญ่เลยนะครับ ที่ต้องใช้วัฒนธรรมในการฟื้นฟู ศิลปิน ไม่ปรากฏตัวตนในสังคม ทั้งที่ว่า เป็นราก เป็นฐานเป็นความมั่นคงทางวัฒนธรรมของชาติเลย ที่สำคัญ ซึ่งสิ่งนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะมาเคลื่อน นะครับให้เกิดเป็นบ้านหลังใหญ่ที่เรียกว่าสภาศิลปวัฒนธรรมแห่งชาติขึ้นมา
เมื่อเรามีบ้าน เมื่อเรามีบ้านปุ๊บกลุ่มอาชีพศิลปินที่หายไป เมื่อเรามีตัวตนแล้ว เราก็จะมีบ้านเมื่อมีบ้านปุ๊บ อย่างน้อยผมเชื่อว่าแอปพลิเคชันต่อๆไป จะมีกดลงไปคำว่าศิลปิน เพราะเรามีตัวตนแล้วนะครับ เราก็จะไม่ตกหล่นในสังคมอีกต่อไป นะครับ แล้วก็การเยียวยาเกี่ยวกับศิลปินอาวุโส หรือว่าบาดเจ็บเล็กน้อย ผมว่าสภาเนี่ยหลังจากนั้นสภาจะมาดูแลแน่นอนครับผม
อาจารย์ไข่มาลีฮวนน่าเล่าให้ฟังนะคะว่าเคยมีความพยายามเสนอร่างกฎหมายเกี่ยวกับการตั้งสภาศิลปินมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลของนายอานันท์ปัญญารชุนช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีการเสนอนะคะร่างพระราชบัญญัติสมัชชาศิลปะวัฒนธรรมแห่งชาติมาแล้ว ซึ่งก็เป็นร่างเดียวกับกับที่ทางสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงนำมายื่นต่อนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภานะคะประธานสภาผู้แทนราษฎรเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมารวมถึงครั้งนี้ค่ะที่นำมาหารือกับกระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งเป็นช่วงที่คนบันเทิงยังได้รับความเดือดร้อนนะคะเพราะโควิด สิบเก้า อาจารย์ไข่ก็มองว่าการขับเคลื่อนสภาศิลปินคือความหวังในการแก้ปัญหาระยะยาว แม้เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาแต่ในฐานะประธานสมาพันธ์ก็ขอผลักดันให้เป็นวาระเร่งด่วนในตอนนี้ค่ะ